สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบหนูสีชมพูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกกุหลาบหนูสีชมพูของเราวันนี้นะคะ สวยมากเลย ข้างๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ และข้างหลังจะเป็นแบบนี้ เราใช้ริบบิ้นสีชมพูพาสเทลนะคะ เป็นลายดอกไม้ แบบนี้เลยค่ะ จะเป็นดอกไม้โตๆหน่อยนะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นสีออกมุกๆค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์2 เราใช้จำนวน4เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะทำการเรียงริบบิ้นทั้ง4เส้นให้ได้ในแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้เป็นลายดอก เราจะไว้ข้างหลังค่ะ และพับ ริบบิ้นลงมา ให้ได้ประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะมีริบบิ้นด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมา2เส้น ให้ด้านหน้านะคะ เป็นด้านที่สั้นค่ะ แล้วเราก็จะเอาเส้นที่2คือเส้นนี้นะคะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่3ค่ะ จะ คล้องข้างล่างเส้นที่2 เส้นที่4 เดี๋ยวเราก็จะนำมา ลอดช่องของเส้นแรกหรือเส้นที่1นะคะ คือตรงนี้ค่ะ ลอดมาทางซ้ายมือนะคะ จากนั้นก็กางริบบิ้นออกนิดนึง และเอานิ้วล้วงหยิบริบบิ้นที่อยู่ข้างนอกค่ะ เส้นที่3เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับก็จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เราจะนำเอาเหรียญนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นด้านบนค่ะ ลงมาข้างล่าง ด้านขวามือพับไปด้านซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือนะคะ เราจะทำการลอดช่องค่ะ ทีนี้ก็บีบโคนนะคะ แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ จะเห็นว่าจะมีเส้นสั้นๆทั้ง4ด้านนะคะ เราจะทำการลอดช่องให้ครบทั้ง4ด้านเลยค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเริ่มต้นการทำดอกไม้ค่ะ จะเริ่มจากเส้นข้างบน โค้งริบบิ้นมาข้างหน้านะคะ ในลักษณะนี้แล้วเสียบปลายค่ะ ไปกับช่องข้างๆของเขา แล้วดึงนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะนี้เหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นลงมา แล้วก็เสียบเข้ากับช่องข้างๆ แบบนี้นะคะ เราก็ทำให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำเกสรด้านในกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้น คือเส้นนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่2ค่ะ มาทับเส้นที่1 เส้นที่3ทับเส้นที่2 แล้วก็เส้นที่4ค่ะ มาทับเส้นที่3 ในลักษณะแบบนี้เหมือนที่เราก็ทำเกสรทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ใช้มือขวานะคะ จับริบบิ้นในท่านี้ แล้วบิดแค่ รอบครึ่งนะคะ หรือครึ่งรอบอะค่ะ ใช้นิ้วโป้งซ้ายกดเอาไว้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำกลีบเลยค่ะ ใช้กลีบข้างนอกกลีบแรกนะคะ บิดริบบิ้นไปข้างนอกค่ะ แล้วก็เสียบ ริบบิ้นนะคะ เข้ากับช่องที่อยู่ข้างๆของเขาเลย นี่นะคะ ปลายของริบบิ้นก็จะมาออกข้างหลัง แบบนี้ค่ะ เหมือนเราทำกุหลาบแย้มบานนะคะ เหมือนเดิมนะคะ บิดริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็เสียบริบบิ้นไปที่ช่องข้างๆของเขา นี่นะคะ ปลายก็จะออกด้านนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำอีก2เส้น นะคะ เหลืออีก2เส้นก็ทำให้ครบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำครบทั้ง4กลีบแล้วค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ กุหลาบหนูก็ทำไม่ยากค่ะ แล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วย พอทำเสร็จออกมาก็สวยงามสีละมุนมากๆเลยค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินที่อยู่ข้างหลังนะคะ ออกให้หมด เวลาตัดนะคะ ก็พยายามตัด ดีๆค่ะ อย่าไปตัดชิ้นงานที่เราทำ นี่นะคะ เขาก็จะเหลือนิดเดียวเลย เพราะ เรา กะริบบิ้นให้พอดีเลยค่ะ แล้วกุหลาบหนูสีชมพูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีละมุนมากเลยค่ะ เป็นสีชมพูพาสเทล แล้วก็จะเหลือบมุกๆหน่อยๆค่ะ สวยมากๆเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ